สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องTORGAMERนะครับ และนี่คือเกม Digimon Master วันนี้นะครับ สารานุกรม Digimon EP ที่ 10 นะครับผมเราจะมารู้จักกับไบฟูมอนนี่ และนี่คือหนึ่งในดิจิมอนสี่สัตว์เทพที่ได้ชื่อว่าเท่ที่สุดแล้ว นะครับ ดู อย่างเท่เท่กว่าไอ้3ตัวที่ผ่านมานะครับ มาดูข้อมูลกันนะ ไบฟูมอนไม่ค่อยปรากฏตัวสักเท่าไหร่ในโลกดิจิตอลนะครับ เป็นดิจิมอนล่าสุดยอดระดับ rank S เลยนะครับ เป็นประเภท Data ธาตุเหล็ก ชนะแสงแพ้สายฟ้า ชนะวัคซีนแพ้ไวรัส ชนะ NO แพ้ UN นะครับ และยังสามารถใส่ chipset ได้ถึง 3 ช่องได้แก่ chipset ME chipset UK chipset NSO และยังสามารถขึ้นไปขี่ได้ด้วย ถ้าเรามีที่ปลดนะครับโหมดขับขี่บอกเลยนะครับว่าการขี่ไบฟูมอนค่อนข้างที่จะเท่มากๆนะครับ แต่เสียดายผมไม่มี item ปลดนะครับและยังมี 2 skill ให้เลือกใช้ได้แก่ 1 คอนโกรคอนโกรคือการคำรามด้วยพลังเสียง ที่ทำให้ร่างกายของเป้าหมายกลายเป็นโลหะและขึ้นสนิมจนเสียหาย กับ 2 เทคโกโซ คือการกระโดดตะครุบเป้าหมายด้วยกรงเล็บที่แข็งแกร่งจนตัดเหล็กได้ง่ายดายยิ่งกว่าตัดเค้ก2ครั้งซ้อนนะครับท่านี้คือท่ากรงเล็บพยัคฆ์คำรนในภาษาไทยนะ <laughs> โคตรเท่เดี๋ยวมาดูกัน สายการวิวัฒนาการของไบฟูมอนไม่มีครับ มันก็จะเริ่มจากไบฟูมอนตัวเด็ก แล้วก็อีโวเป็นไบฟูมอนตัวโตอย่างที่เห็น แล้วก็มีร่างโจเกตก็คือเป็นฟานลองมอนนะครับ ดูดิ จะมองมุมไหนก็เท่ เท่ทุกมุมครับ โอ้โห แถวบ้านเรียกแมวยักษ์นะครับ <laughs> โอเค ดูครับ โอ้โห สุดยอด ไปลอง test skill โจมตีกันนะครับ ตีธรรมดาก่อนครับ ก็เป็นทั่วๆไปใช้กรงเล็บเนาะ ผมว่าในบรรดาสี่สัตว์เทพตัวนี้น่าจะแจ๋วสุดแล้วนะครับ ดูนะครับ ก็ยังอยู่ที่ทวีปทะเลทรายนะครับ จะบอกว่าทวีปทะเลทรายก็ไม่ได้ทวีปเซเบอร์ map ทะเลทราย มาหากินแบบนี้แหละครับ เพราะว่าดิจิมอนเรามันเลเวลน้อยนะครับ map อื่นมันเลเวลเยอะไง เดี๋ยวมันจะมีปัญหา นะครับ แต่บอกเลยเรื่องความเท่กินขาดแน่นอน ให้10เต็ม10นะครับ ความเท่ นะครับตีธรรมดาก็โอเคปกตินะครับ ดูครับตะครบครับ และคิดว่าน่าจะโจมตีได้เร็วกว่าไอ้3ตัวที่ผ่านมาเนาะ โอเคเดี๋ยวเรา skill แรกกันนะครับคอนโกร คำรามด้วยพลังเสียง ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ ปึ๊บเข้าไป ค่อยดูสมกับเป็นดิจิมอนธรรมดาเนี่ยนะ ไม่ดิต้องเป็นดิจิมอนสี่สัตว์เทพ <laughs> ดูครับ เป็นไงคอนโก skill หนึ่ง คำรามด้วยพลังเสียงนะครับ เยี่ยมมาก ต่อไปเดี๋ยวจะมาดู skill 2นะครับ ชื่อว่าเทคโกโซใช่ไหม ภาษาไทยเรียกว่ากรงเล็บพยัคฆ์คำรนนะครับ ดูดีๆนะ นี่ดูนี่สุดจัด โอ้โหเทคโกโซครับอีกที นี่ นี่ ตอนผมเห็น skill นี้ใน dungeon ใช่ไหมเฮ้ยผมว่ามันเท่ดีว่ะ นะครับถ้าปั้นดีๆก็คือแบบตะครุบตายเลยนะ cooldown ก็ไม่ได้นานมากครับนี่นี่ โอ้ค่อยสมหน่อย ที่เป็นราชันแห่งปัตตภี นี่ครับ นี่ครับ สุดจัดครับนี่ผมจะ level up แล้วใช่ไหม เทโกโซ เรียบร้อย 5-1 ครับ เป็นไง ใช้แค่ skill เดียวจบเลย นี่ ช่วงที่รอ cooldown ใช่ไหมนิดนึงครับก็ใช้ตัว คอนสโกไปก่อน พลังเสียงครับตะครบเสร็จ มันเกิดกด กรงเล็บพยัคฆ์คำรนครับ combo นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัวไบฟูมอนนะครับ เนาะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะก็ลองไปหาเล่นกันได้นะครับโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับบ๊ายบาย